สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เลฟซีสุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องกับแม่บุญร่วมคือเก่าล่ะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจะมาฝากจากตัวเดี๋ยวเข้าไปสอบถามแม่บุญร่วมกันได้เลยครับแนะนำตัวนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะแม่บุญร่วมจ้าบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
มื้อนี้เขาจะมาเปิดจากตัวครับ
เปิดแม่ม่านแม่หนึ่งกับสองโคมจ้า
เปิดแม่นางแม่หนึ่งกับสองโคมเนาะ
จ้า
แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
นี่ค่ะแม่อ้วนจ้า
แม่อ้วนเนาะ
จ้า
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่อ้วน
130จ้า
130ครับพี่น้อง สาเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
อันตัวนี้เป็นสายพันธุ์เพชรอุดรจ้าเจ้าเนื้อจ้า
เป็นเจ้าเนื้อเนาะ
จ้า
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
130จ้า
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่แม่นี่
จ้าเพิ่นท้อง7 เดือนนะจ้า
7 เดือนเนาะกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
จ้า ท้องกับสร้างอุดรจ้า
กับสร้างอุดรเนาะ
จ้า
มีใบมีเอกสารบ่ครับ
มีใบมีเอกสารครบจ้า
ครับมีใบมีเอกสารครบ บ่ได้เอามาเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับบ่ได้เอามาครับจัง
จังค่อยเบิ้งค่ะ
คอยเบิ่งจังค่อยโทรมาหาแม่บุญร่วมครับพี่น้องเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
ซื้อแล้วจังค่อยเบิ้งจ้า มื้อนี้เปิดถูกๆเลยค่ะเพราะว่าเจ็ดคอกไม่บ่มีหม่องลามคุ้ยเปิดไว้69ค่ะ
ครับ 69ครับพี่น้อง 69,000 บาทเนาะ
จ้า
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
มีรถรับส่งพร้อมค่ะ
มีรถรับส่งครับเบิ่งอัตลักษณ์ของเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับเบิ่งมีตาแต้มครับตาแต้มแก้มจ้ำข้องถุงน่องขาวครับพี่น้อง ครับเบิ่งตาสวยมีขวัญสองทางเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิจ้า
ครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องโอ้หลังใหญ่หลังปีครับ ท้องเพิ่นนี่เป็นท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองเพิ่นได้จักเดือนแล้วท้องเพิ่น
ได้ 7 เดือนจ้า
ได้7 เดือนแล้วเนาะ
จ้า
เอาหมุนเบิ่งท้ายเพิ่นหมุนมาพี่เลยครับเบิ่งท้ายคือเพิ่นครับพี่น้องโอ้เงาหยาหางใหญ่ครับพี่น้อง พ่วงหางสวยนมสีเต้าครับพี่น้อง ลำตัวใหญ่หนาครับ ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับมีกำไลหน้าหลังครับแม่นี่ เป็นสายเพชรอุดรครับพี่น้องเอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
081
081
239
239
1645
1645ครับพี่น้องเอามาเบิ่งมาชมเอาตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมโคมครับพี่น้องโคมแม่ลูกครับ โคมแม่ลูกนี่ แม่นี่ตั้งชื่อแล้วบ่ครับ
ตั้งซื้อละจ้าแม่มะลิจ้า
แม่มะลิเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่
สายพัฒนามาแล้วจ้า
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
จ้า
ความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
133จ้า
133ครับพี่น้อง สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
ยังค่ะท้องว่างค่ะมีลูกสาวยางน้ำก้นจ้า
ท้อง มีลูกสาวยางน้ำก้นเนาะเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่เป็นสายใดครับ
จ้า ลูกกลมจ้า
ลูกกรมปศุสัตว์เนาะ
จ้า
ครับ อายุได้จักปีแล้วครับจักเดือนละ
ได้ 5 เดือนจ้า
ได้5 เดือนแล้วเนาะครับพี่น้องครับเป็นลูกที่ใดครับนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับเบิ่งอัตลักษณ์ลูกสาวเพิ่นครับโอ้ครับสีเหลืองสีดอกเหล้าครับพี่น้อง
ขาเนี้ยเพื่อน
ขายาวเต็นเทินครับ ครับมาเบิ่งเอาครับ พี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งชมตัวจริงน้ำแม่บุญร่วมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นครับถ้าเบิ่งในวิดีโอบ่ชัดบ่เจนก็มาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องเปิดราคาหลายปานใดครับคู่แม่ลูก
โอ้แม่ลูกแม่นี่เปิดไว้73ค่ะ
73ครับ 73,000 บาทครับราคาเกษตรกรครับพี่น้องเอาครับเบิ่งแม่เพิ่นเบิ่งท้ายครับ
จ้า
ท้ายครับเบิ่งท้าย โคนหางใหญ่หางสวยหางลามดีครับนมซีเต้าครับพี่น้องครับเบิ่ง ลำโตครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับ เบิ่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิจ้า
ครับพี่น้องครับลูกครับเบิ่งด้านหน้าเอาด้านหน้ามาให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ เบิ่งด้านหน้าครับมี
กล้วยหูจ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้อง
เลือกบักเปล่าไง
บักพร้าวก็ใหญ่ดีครับเล็บแข้งเล็บขาดีครับมีกำไลหน้าหลังครับแม่นี่ ครับเบิ่งตาแต้มดีครับ เขาเป็นเขาอุ้มบาทครับพี่น้อง ครับ หน้าสวย ครับเบิ่งลำตัว เอาหมุนมาพี่จะบาด พี่น้องเอาครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาสำหรับแม่พันธุ์แม่ลูกครับเอาไปผสมพอพันธุ์ดีๆใส่ครับพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อครับสำหรับแม่เพิ่น
ทรงลูกดีค่ะกล้วยแม่นี่ทรงลูกงาม
ส่งลูกดี ครับ แม่เพิ่นเป็นแม่ท้องว่างเนาะเอาไปพัฒนาต่อครับพี่น้องเอาสายพันธุ์พอพันธุ์ดีๆใหญ่ใส่ครับพี่น้องครับเบิ่งหางสวยครับ
จ้า
ลูกสาวเพิ่นก็สวยครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับผู้ชม โคมที่3ครับพี่น้อง โคมที่2โคมที่3ครับพี่น้อง ครับ แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
อันนี้แม่เฮงค่ะ
แม่เฮงเราก่อเพิ่นมาจากทางใดครับแม่นี่
สายพัฒนาคือกันล่ะจ้ะ
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
แม่นี่สูง133คือกันจ้ะ
สูง133ครับพี่น้องสถานะในท้องเพิ่นมีอีกหรือบ่ครับ
นี่แหละจ้ะท้อง
กับ
เบิ่มจูเนียร์ค่ะได้ 4 เดือน
เบิ่ม ได้4 เดือนเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาครับ ท้องได้4 เดือนเนาะ
จ้ะ
ครับ มีเอกสารครบ
จ้ะมีเอกสารครบจ้ะ
ครับมีเอกสารครับพี่น้องเบิ่งเงาหางใหญ่ นมซีเต้าครับพี่น้องแข้งขาดีครับ เบิ่งหลังเพิ่นครับพี่น้องหลังใหญ่หลังหนาดีครับ ครับมาเบิ่ง ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอามาเบิ่งตัวจริงน้ำแม่บุญร่วมโทรสอบถามเขามาครับพี่น้องครับมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่เป็นสายใดครับนี่
ลูกสาวนี่ลูกสาวไอ้พ่อบ้านๆค่ะพ่อนักเลงพ่อรับจ้าง
พอรับจ้างพอบ้านๆเนาะแต่เพิ่น
จ้าแต่ว่าทรงลูกดีงามขนาด
ส่งลูกดีส่งลูกงามเนาะ
จ้า
ลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง ครับเบิ่งโอ้ลำตัวดีครับได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวเพิ่นได้5 เดือนคือกันจ้ะ 5 เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
ได้ 5 เดือนกว่าๆเนาะ
จ้า
เป็นลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่แรกค่ะ
ลูกแรกเนาะ
ลูก สองในท้อง
ลูกสองในท้องโอ้ครับมีขวัญสองทางงามเลยครับลูกสาวเพิ่นหัวหนกหัวโน้นดีมีตาแต้มแก้มจ้ำ มีขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้องลูกสาวโอ้ใหญ่ดีครับ
ใหญ่ค่ะ5 เดือนกว่า
ครับใหญ่ใหญ่หาเดียนกว่าใหญ่ดีครับเป็นเตาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับคม
ทรงลูกงามจ้ะกล้วยตัวนี้
ทรงลูกงามเนาะ
จ้ะ
ครับมึงลำโตดีๆครับพี่น้อง ครับมึง ครับ หน้าก็สวยครับ ครับพี่น้อง ครับลำตัวใหญ่ดีครับลูกสาวตัวแรกครับพี่น้องครับ ทรงลูกดีสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ โคมนี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับ
โอ้มีเปิดไป87จ้ะ
87
ซื้อสองได้สามจ้ะ
87,000 บาทเนาะ
จ้า87,000 บาท
87,000 บาทก็ต่อรองได้ครับพี่น้อง
จ้า ต่อรองได้มีรถรับส่ง
ครับซื้อ2ได้3เนาะครับเบิ่งแม่เพิ่นอีกก่อนครับพี่น้อง
จ้า
ครับหันหัวมาด้านนี้เลยครับ ครับเบิ่งโอ้ครับพี่น้องมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้อง
จ้ากล้วยหูหู
โอ้ชัดเจนดีครับพี่น้อง เขาเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้อง
จ้า
เบิ่งหน้าเพิ่นหน้าสวยครับ
กล้วยหูดีไปยัง
ครับ โอ้หน้าสวยหน้างามหน้าคมดีครับ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
133ค่ะ
133ครับความสูงเพิ่น เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งท้ายอีกครับ ท้าย ครับเอาหมุนหมุนนั่ง หมุนไม้พี่น้องเบิ่ง อีกจักหน่อยครับเห็น ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องครับ สำหรับแม่ลูกเปิด2ใน3ครับพี่น้อง
จ้า
ครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
081
081
239
239
1645จ้า
1645ครับพี่น้องกับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องกับแม่บุญร่วมครับเปิด2ใน3ครับ
จ้า
สวยๆเลยครับสำหรับแม่ ลูก โคมนี่ครับพี่น้องโอ้งามเป็นตาเอาครับเปิดอยู่ที่ 87,000 บาทเนาะ
จ้า
ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาทิตย์น้ำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิป ควายใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า